ไหลวันไหลบางแสน ฟ้ามืดแล้ว รถยังติดตั้งแต่หน้าปากซอยยันท้ายซอยเลยนะคะ รถกระบะเปิดกระโปรงฝากระโปรงหมดทุกคันนะคะ เครื่องเสียง ร้อนรถร้อนความร้อนขึ้น
สำนักข่าวซีเอ็น
ฮะ
สำนักข่าวซีเอ็นอ่ะ
จากสำนักข่าว เครื่องเสียงเต้นเติบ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  รถเราไม่มีเครื่องเสียงนะ รถเรามีเหมือนกัน แต่เราไม่เปิดนี่ ขี่ให้ดูว่ารถความรถติดมันติดขนาดไหนดูสิคะ ดูสิ ไม่เคยเล่นสงกรานต์กันหรือไงหรือว่ายังไง นั่นน่ะนี่ดูโชว์เต้นมีเต้นมีเต้น ให้เขาดูเต้นเต้นหน่อยเต้นเต้น
แล้วกล้องไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะ
แน่นอนจริงๆติดตั้งแต่หน้าหาดยันท้ายหาดเลยนะคะ สดๆโอ้ย อ่ะสาวๆเต้นกันหน่อย พอแล้ว